คอนโดน่าอยู่ ทำเลดี ในราคา 15,000 บาท สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาอยู่กันที่คอนโด The Capital เอกมัยทองหล่อ พิกัดถนนเพชรบุรี คอนโดนี้นะครับ จะอยู่ใกล้กับ บิ๊กซี เอกมัย และใกล้กับห้างสรรพสินค้า เอ็มควอเทียร์ ในส่วนกลางของที่นี่นะครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกคือ โซนล็อบบี้ สระว่ายน้ำ และฟิตเนสครับ มากันที่ตัวห้องครับ ห้องนี้มีขนาด 35 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ ภายในห้องส่วนแรกก็จะเป็นห้องครัว จะมีตู้เย็น ซิงค์ ไมโครเวฟ และโต๊ะทานอาหารครับ ห้องนั่งเล่นก็จะมีทีวีพร้อมชั้นวาง ชั้นวางของ และโซฟาครับ ห้องนอนเดี่ยว 1 ห้องจะมีชั้นวางทีวีที่ปลายเตียง โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า และเตียงนอนครับ สุดท้ายห้องน้ำจะอยู่ภายในห้องนอน จะมีสุขภัณฑ์ครบครับ แยกโซนเปียกแห้ง พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นครับ
หากสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ propso.com Line @propso หรือโทร 081 755 4553 ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ